ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป ผู้ที่ติดตาม รับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สุขคนครับพี่น้องครับ เอามื่อนี้นะครับพี่น้อง มีพี่น้องหลายท่านนะครับ เพิ่นถามเข้ามานะครับ ว่า เฟื่องนะครับ มันติดตูดนะครับ แกมันเป็น ภาษาทาง บ้านผมก็สิเอิ้นว่ามันอันดาก ครับเป็น สิเอิ้นว่า มันอันดากมัน นะครับ สิแก้แนวใดเพิ่นว่านะครับเพิ่นถามเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ ก็ ผมเองก็บ่ได้มีความรู้หยังหลายนะครับ ก็สิ ตอบนะครับ ตอบในที่อันที่เจ้าของพอตอบได้ก็แล้วกันนะครับ ครับสาเหตุที่ มันอันก้นนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับเบิ่งจังหวะที่ว่า รถเฮานะครับ มันเข้ามุมนะครับ มันเข้ามุมแล้วมันสิมีช่วงที่มันช้านะครับ แล้วบังเอิญนะครับ ต่อเฟืองนะครับ บังเอิญต่อเฟืองมันก็สูงขึ้นครับพี่น้อง ประเทศรถเฮามันก็แล่นช้า พอมันแล่นช้าแล้วครับพี่น้อง รถมันบ่ได้ขยับไปไสนะครับ แต่ว่าเฟืองมันออกมาตลอดครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เฟืองนะครับ เข้าไปอัดนะครับ ในตูด ของรถเฮานะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ ต่อเฟืองนี่สูงครับ ตอนนี้รถจังว่ารถเฮามันยังแล่นอยู่ครับบ่มีปัญหาครับ พอรถเริ่มซ่าแล้วครับรถเริ่มซ่า เฟืองนะครับ พี่น้องสังเกตว่าเฟืองมันสิ กองสูงขึ้นเรื่อยๆครับ จนในที่สุดนะครับ มันก็เข้าไปอัดในก้นมันนะครับ นี่ครับเป็นอีก สาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ มันเฮ็ดให้ อันก้นนะครับ บัดเทื่อนี่ครับ มันก็มีอีกสาเหตุที่สองครับ ผมสังเกตเห็นรถนะครับ รถของบางท่านนะครับ เฟืองที่ออกมาจากก้นเนี่ยครับ มันสิเป็นลักษณะออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มันสิบ่ไหลออกมาเป็นเส้นนะครับ มันสิเป็นก้อน นะครับ ตัวนี้สังเกตเบิ่งพี่น้อง มันสิไหลออกมา ออกมาเรื่อยๆครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ กินเข้าไปเท่าใดมันก็ไหลออกมาเรื่อยๆ แต่ว่ารถบางคันนะครับ มันสิออกมาเป็นก้อนครับ มันสิเป็นก้อนซะก่อนแล้วมันสิออกมา มันจั่งสิไหลออกมานะครับ อันนี้สาเหตุนี่อาจสิเป็นนำตัดนิ้วครับ ครับ ตัดนิ้วตู้นวด อาจสิตัดแบบบ่ถูกวิธีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เฟืองที่ออกมานะครับ มันเป็นก้อน เป็นก้อน แล้วก็มันก็อาจสิไปติดนำขอบของตูด นำอันนั้นมันนั่นแหละครับพี่น้อง มันก็เลยอาจเฮ็ดให้ ก็เลยนะครับ อาจเฮ็ดให้มันอั้นก้นก็ได้ครับ สาเหตุที่ผมเคยเจอมานะครับ แต่สำหรับรถคันนี้นะครับ บ่เคยอั้นก้นจักเทื่อครับพี่น้องครับ คันนี้ แล้วก็เฟืองนี่สิไหลออกมาตลอดครับ พี่น้องสังเกตเอานะครับ เฟืองนี่สิเรียงกันนะครับ เรียงกันสวยงามนะครับ สำหรับรถที่ว่าเดิมๆนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ก้นของเพิ่นนี่ มันสิอยู่ต่ำนะครับ ฮูมันนี่มันสิอยู่ต่ำ บัดเฮามาเจอเขาสูงๆจั่งซี้นะครับ พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เฟืองนี่อั้นก้นได้คือกันครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้นะครับ ก็คือ ตัดตูดครับพี่น้อง ครับ พี่น้องเบิ่งก้นคันนี้นะครับ เบื้องก้นคันนี้นะครับที่ตัดขึ้นสูงเลยครับพี่น้องครับเห็นบ่นั่น ตัดขึ้นสูงเลยครับ ปีกที่มันปกลงมาจาก ของเดิมนะครับ จากของเดิมจากโรงงานนะครับผมสิตัดออก แล้วเอามาเสริมเป็นท่อนไต่นะครับผมก็เคยคลิปเฮ็ด ผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ คลิป ตัดตูดนะครับ เข้าไปเบิ่งกันได้ครับ รับรองว่าบ่มีอันครับ แล้วก็ในตู้นวดนะครับในตู้นวดนี่ ผมก็เฮ็ดคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เข้าไปเบิ่งกันได้ครับสูตรการ ตัดนิ้วนะครับตู้นวดนะครับ เดี๋ยวบันเวลา รถจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิอธิบาย ให้ฟังแบบ ละเอียดกว่านี้นะครับ ตอนนี้เบิ่งรถเกี่ยวไปนำครับ เพราะว่ารถเกี่ยวนี่ก็สิเปรียบเทียบก็คือคนเฮานี่แหละครับพี่น้อง คนเฮานี่ถ้าเกิดเฮากินเข้าไปหลายนะครับปากเฮากินหลาย ท้องย่อยบ่ดีนะครับ การขับถ่ายมันก็บ่ดีคือกันครับพี่น้อง รถเกี่ยวนี่ก็ เฮาแต่งมาให้มันกินได้หลายนะครับ ระบบ ย่อยนะครับ ระบบย่อยนี่ก็คือ ตู้นวดนะครับตู้นวดเฮาก็ต้องสมบูรณ์คือกันครับ เพราะ ระบบย่อยสมบูรณ์นะครับ ตูดครับบัดนี้ ตูดก็ต้อง ขับถ่ายได้สะดวกคือกันครับ ทุกอย่างนี่มันสิ ทำงานนะครับทำงานไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้อธิบายใน ความเข้าใจของเจ้าของเองนะครับ จากที่เคยเจอมานะครับ สาเหตุที่มันอั้นก้นนี่ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งตูดนะครับ ครับพี่น้องครับ สังเกตเบื้องตูดรถผมนะครับ ฝั่งนี้ก็สิปาด ฝั่งนั้นนะครับ ปาดโค้งขึ้นนะครับ ให้สูงนะครับ มันสิได้ประโยชน์สองอย่างครับพี่น้อง ประโยชน์อย่างแรกก็คือเฟืองนี่นะครับ เฟืองมันสิบ่มาตำแผงข้างหม่องนี้นะครับ แล้วมันก็สิลงมากลางร่องทางนี้นะครับ ประโยชน์อย่างแรกนะครับ ประโยชน์ที่สองก็คือว่ามันโล่งนะครับ มันโล่งมันใหญ่นะครับ มันก็บ่อั้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คลิปฟางลงกลางร่องนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ของเดิมมันนะครับ มันสิมีแผ่นเหล็กปกลงมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่เฟืองมันสิอยู่ต่ำนะครับ อันนี้พอเจอตอเฟืองสูงๆ มันก็อั้นเข้าอั้นเข้านะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ เป็นสาเหตุหลักๆ แหละครับ ที่ว่ามันอั้นก้นนะครับ ถ้าแม่นเฮาตัดให้สูงแบบนี้ก็ ครับ มาต่อครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าเกิดเฮาตัดนะครับ ตัดขึ้นสูงๆ แบบนี้ ปัญหาการอั้นก้นเนี่ยก็บ่น่าสิมีแหละครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมนะครับเด้อ สำหรับคนที่เพิ่นรู้จักอยู่แล้วนะครับ คนที่เพิ่นเก่งนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพิ่นถามมานะครับ ก็เลยตอบในความเข้าใจของเจ้าของนะครับ มันอาจสิผิดก็ได้นะครับ พี่น้องครับ คันผู้ใดมีความรู้หลายกว่านี้นะครับ ก็ซอยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่ามันสิแก้วิธีใดนะครับ แต่ว่าส่วนของผมนะครับ ผมเฮ็ดตูดแนวนี้แล้วก็ยังบ่เคยอั้นจักเทื่อนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ